เพื่อนๆรู้ไหมว่าคันเนี่ยสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้ท่านผู้ชมรถก็จะสตาร์ทประมาณนี้เลย สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับคุณแอปนะวันนี้เราอยู่หน้าโชว์รูมมือสองเลยติดกับสยาม Nissan อุบลเลยนะของเราบอกเลยว่าเรามีรถหลากหลายยี่ห้อแต่วันนี้ผมมี trick ดีๆสำหรับลูกค้าที่ขับเจ้า Honda Civic นะฮะเป็นโฉมนี้เลย ตัวนี้เป็น Honda Civic เอฟ ซี นะโฉมเกือบปัจจุบันเพราะตอนนี้ตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าคันเนี่ยสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูขั้นตอนแรกเราก็ถือกุญแจรีโมทเนาะบอกก่อนว่าตัวของ คนถือกุญแจเนี่ย ควรอยู่ไม่เกินสามสิบเมตรนะและต้องไม่อับสัญญาณด้วยนะครับบริเวณนั้นเราจะทำยังไงเอ่ยเวลาสตาร์ทรถถ้าสมมติคนอยู่ในกลางแดดเนอะลองคิดภาพตามผมนะครับว่าเอ้ยคุณอยากจะสตาร์ทให้รถอ่ะมันเย็นตอนคุณเข้าไปคุณจะทำยังไงคุณต้องทำอย่างนี้ฮะนะฮะถือกุญแจก่อนตัวเนี้ยเป็นกุญแจ immobilizer นะครับของ Honda นะฮะเรากดไปทีนึง อ่ะฮะไฟติดแล้วนะครับเรากดอีกทีนึงเพื่อให้มันร้องติดแบบนี้นะฮะมันจะร้องติดแบบเมื่อสักครู่และเรากดตรงนี้เลยเนี่ยฮะเป็นตัวลูกศรกลมๆนี่นะฮะค้างไว้ อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมรถก็จะสตาร์ทประมาณนี้เลยการกดง่ายๆสตาร์ทด้วยรีโมทเจ้าตัว Honda Civic นะครับ เอฟ ซี เนาะถึงแม้รถสตาร์ทแล้วนะแต่รถยังล็อกอยู่นะต้องใช้กุญแจในการเปิดรถนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาคุณจะเข้าไปขับขี่คุณต้องกด Push Start อีกรอบหนึ่งเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้สมบูรณ์แบบนะครับเมื่อกี้ผมกดสตาร์ทแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมอยากจะดับเครื่องด้วยรีโมทนะฮะกดตัวปุ่มเดิมลูกศรนี้นะฮะกดไปค้างไป ปุ๊บรถมันก็จะดับแบบนี้เลยและล็อกเหมือนเดิมด้วยและมีอีกสิ่งหนึ่งนะสำหรับเจ้าตัว Honda Civic ตัวนี้เนาะที่เป็นประโยชน์มากเลยส่วนใหญ่คนจะไม่รู้นะผมเปิดฝากระโปรงอ่ะไม่ใช่ฝากระโปรงบอกว่าสัมภาระหลังเนาะเราลืมกุญแจไว้ในรถอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นคุณปิดไปปุ๊บมันจะล็อกเลยแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะดูนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติให้คุณแบบนี้แต่ผมแนะนำนะถ้าแบตอ่อนคุณไม่ควรทำนะมันล็อกจริงสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมคุณแอฟจากสยาม Nissan อุบลนะฮะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ